อ๋อเป็นเรื่องฝ่ายต่างๆ ข่าวงานในฝ่ายเนาะ ฮะ ต้องรอเปิดเทอมก่อนเดี๋ยวให้มันหมดกีฬานี่ก่อนเนาะกีฬามันแค่ถึงวันศุกร์วันเสาร์นี่เองหรอก เออ ถึงถึงวันที่ยี่สิบเก้าถึงถึงวันที่สามสิบอ่ะ ไม่กีฬาน่ะมันหมดประมาณวันที่สามสิบ เออก็ไม่เป็นไรก็กีฬามันหมดวันที่สามสิบ อืม อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวประชุมวันจันทร์กันนะ ครูเขารู้แล้วเนาะ ก็มอบหมายให้ภากรกับเออเออว่ามีแข่งกีฬาครู ตามตารางตามตารางวันที่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ตามตารางตารางมันรู้สึกจะไปวันที่ตารางอยู่ที่รถอ่ะ มันผมพิมพ์มาส่งผมมันก็ยังไม่พิมพ์เลยนะไอ้รถเนี่ย เออเอาเลยอาจารย์ไม่เป็นไร แต่ แต่พรุ่งนี้เช้านะอาจจะเข้าเพราะว่าผมมีแข่งตอนบ่าย ไม่พูดอาจารย์พูดเลยไม่เป็นปัญหา เพราะข้อมูลอยู่ที่อาจารย์ทั้งหมดแล้วหรอก เออ เออ อาจจะเดี๋ยวอาจจะประชุมวันพฤหัสโอ้ต้องเดี๋ยวต้องคุยกับสุนทรีไว้เรื่องงบประมาณอ่ะให้ไปเบิก